นางเอกเก่งหญิงแกร่งประจำปีก็ว่าได้สำหรับนางเอกแพรวธิดาเสียงวิหคนะคะ ที่ล่าสุดต้องบอกเลยว่าเธอนั้น สปิริตนักแสดงสูงมากๆล่าสุดนะคะ ที่เราได้เห็นนั่นก็คือโพสต์จากทางด้านผู้จัดการแพรวธิดาค่ะแล้วก็ปักหมุดอยู่ที่โรงพยาบาลกรุงไทยประทุมเนาะก็บอกว่าสู้ๆนะคนเก่งฉีดยาแล้วเดี๋ยวก็ดีขึ้น น้องแพรวธิดาปวดท้องน้อยเฉียบพลันปวดเกร็งลุกไม่ได้นอนไม่ได้ต้องพามาหาหมอตั้งแต่เช้าตอนนี้คุณหมอให้ตรวจปัสสาวะไม่มีภาวะติดเชื้อกระเพาะปัสสาวะไม่อักเสบน้องขอคุณหมอฉีดยาเพื่อทำงานต่อสัมภาษณ์สดข่าวลูกทุ่ง เวลานะคะ สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีนี้และต้องขอขึ้นขอขึ้นแสดงคืนนี้ที่ตลาดกีบหมูนะคะเป็นกำลังใจให้นางเอก สู้นะคะสู้หน่อยนะคะป่วยแค่ไหนก็สู้ผู้จัดการแพรวธิดาอ่าอันนี้ก็เรียกได้ว่าสำหรับน้องแพรวนะคะวันนี้ก็ค่อนข้างที่จะไม่สบายแต่ก็ด้วยสปิริตการทำงานเนาะแล้วก็เราก็ได้เห็นในสัมภาษณ์สดข่าวลูกทุ่งนะคะเมื่อช่วงเที่ยงครึ่งที่ผ่านมาก็น้องก็สีหน้าดีขึ้นแต่ก็ยังรู้สึกดูเหนื่อยๆอยู่ก็ล้ามาจากงานหลายๆงานเนาะตั้งแต่เป็น งาน ขึ้นบ้านใหม่ของน้องเองนะคะแล้วก็เป็นวันเกิดด้วยก็คือเป็นเขาเรียกว่าเป็นแม่งานจัดงานก็คือเตรียมทุกอย่างก็ค่อนข้างที่จะอาจจะเหนื่อยหน่อยแล้วก็น้องเองนั้นก็ ไม่สบายปวดท้องเนี่ยถือว่าผู้หญิงเราเนี่ยคำว่าปวดท้องก็คือแบบโอ้โหปวดบางครั้งแทบจะลุกไม่ได้เลยนะแล้วก็การอาการปวดมันมีจากหลายสาเหตุปวดจากหลายสาเหตุด้วยแล้วก็ปวดบ่อยนะสำหรับผู้หญิงเนาะยังไงก็เป็นกำลังใจให้น้องแพรวธิดาละกันค่ะและสำหรับวันนี้ก็จะมีการแสดงนะคะเป็นช่วงนี้ออนทัวร์นะคะตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดมาตอนนี้วันนี้นะคะวันที่สิบสองอยู่ที่ตลาดกินหมูค่ะถนนเจริญพัฒนาซอยยี่สิบห้าแขวงบางชันเขตคลองสามวากทมค่ะแต่เราแอบชอบนะผู้จัดการโพสต์งานเราชอบมีคำคมอ่ะมีคำคมด้วยค่ะขออนุญาตอ่านคำคมแล้วกันเนาะบอกว่าวันที่สิบสองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดคนไม่ถูกนินทาไม่มีในโลก นัตถิโลเก อานินอานิน ทิโตนะคะแล้วก็บอกว่ามาให้กำลังใจแพรวธิดาและทีมงานหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรกันเยอะๆนะคะคอนเสิร์ตหมอลำคนรุ่นใหม่สุดอลังการงานโชว์ที่ตลาดกีบหมูถนนเจริญพัฒนาซอยยี่สิบห้าแขวงบางชันเขตคลองสามวากทมผู้จัดการแพรวธิดาแพรวธิดาแฟนเพจค่ะก็เป็นอะไรที่แบบมีคำคมเนาะมีคำคมสำหรับทางด้านผู้จัดการเนาะอันนี้ก็ เรียกได้ว่าเป็น เขาเรียกว่าเป็นการเพิ่มพลังเป็นการให้พลังบวกทั้งกับตัวน้องแพรวเองแล้วก็แฟนคลับเองเหมือนกันค่ะ แล้วก็วันเกิดน้องแพรวธิดาที่ผ่านมาก็เป็นวันที่ สิบเอ็ด มกราทางด้านผู้จัดการก็ได้อวยพรเหมือนกันบอกว่าสุขสันต์วันเกิดนางเอกดาวจรัสฟ้าแพรวธิดาเสียงวิหค มาอวยพรนางเอกติดขอบเวทีพร้อมกันนะคะ มาให้กำลังใจแพรวธิดา และทีมงานหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรกันเยอะๆค่ะ ก็ตรงนี้เมื่อวานนี้นะคะอยู่ที่หน้าร้านรหัสน้ำนะคะ ตรงข้ามห้าง ยิสนะคะ บางพีเสาบางเสาธงนะคะ สมุทรปราการค่ะ ก็เรียกได้ว่าแฟนคลับ เอฟ ซี ก็หลั่งไหลไปให้กำลังใจกันเยอะมากๆเลยค่ะ ค่ะ และสำหรับคลิปนี้นะคะแอดมินสาวสีเมืองเลยก็ขออวยพรนะคะ ให้น้องแพรวธิดาก็สุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วก็คิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนา แล้วก็ รังสรรค์ผลงานดีๆให้กับแฟนคลับ เอฟ ซี เยอะๆนะคะ แฟนคลับก็รอติดตามอยู่ แล้วก็ขอให้แฟนคลับน้องแพรวธิดานะคะ เพิ่มขึ้นทุกวันทุกวันเลยค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน ถ้าใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวสีเมืองเลยด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ